สบายดีสบายดีสวัสดีทางพี่น้องฟังไทยและฟังลาว FC เก่าและ FC ใหม่พี่น้องมาพบกันสองวันอีกเซนเคืนนะพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะอันนี้กะอันไม่ยือเลี้ยงพี่น้องจะเพิ่นไปเอาหัวชิ้นไข่มาแต่ใส่ร้ายรายออกเลยวาชิคมมาปลูกแน่อันเทวาเหืนนะพอเด็กินนะพี่น้องเนาะที่จริงก็มีแหละแต่ว่ามันบรายเด็กพี่น้องฮ้าปลูกไว้ร้ายก็ดีนะพี่น้องเวลาแบบมีเวียงไม่งานพม่ให้เพื่ยงเท่ากับจำเป็นต้องไปซื้อเนาะฮักเอาในเดือนเท่าไรนะพี่น้องนี่ก็บรรยากาศกะ พี่น้องเลยคืมคืฝนคือคืฝนเมขีฝนผ่านแป่นเปงนําอันนําลวงกอนนําแตะแกงมาบ่เลยนอนบานอ่อนเออนําแตะแกงพี่น้องก็หลอกพี่น้องคืมคืมได้มาหนีนะเพราะว่าเห็นเขาเลงแน่นะว่าพายอยู่เขาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมีฝนตกบางเขตกับนักบางเขตกับบนักเนาะพี่น้องอันนี้อ่อนก็ดีเลยเนาะพี่น้องยามฝน ยามพุนก็พอดีเลยเพราะว่าปลูกโคชิงไข่มันกระตีนไงนะพี่น้องปลูกเพี่กระตีน่ายยามพุนอ่ะนี่พี่น้องไก่ไก่ห่วงแม่ใ,ใ,มใหญ่คันบางกีมันมง่อยเขึอนอ่อนน้องก็เลยไรออกอย่ากเบิ่นขี่ไซสนะพี่น้องเมื่อนี้ก็พุนถ้าจะโตพี่น้องแต่เมื่อคืนนี้โตกับของขันโตกนักอยู่นะพี่น้องหนำในหัวนะหนำมากพี่น้นนนอง,อง,งเ,ามมาเอ,อ้ยหนำเต็มตาฟาง,ถ,งาถั่วมนาเขาจะเอาจากหน้า,าเทียวอันแข้มแกร่งมาพี่น้องในไก่เท่ากันอ่อนจี ปูโคชิ้งคายเนาะพี่เนาะพอดีเลยนะฝนปูมันจะติดง่ายเนาะมาเลยพี่น้องก็มาขียบนี่เลยนะเฮือนอนพี่เน้ะเป็นโบมลายหน่วยเด้พี่น้องน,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 องนี่มากน่อยเห็นปะบรรยากาศดีดีพี่น้องเอยฝนคึมๆ ไ่เรียม่เลื้องก่อนไม่เรียนหน่ยยยอ,อยเพื่อนกำลังสอบมีประจักเอาหุ่สิคายมาปลูกนะพี่น้ออ๋อยามพ้นนี่แผลเขาทางเททางเขาบานดมงเลยคุณเดียวนทางเปื่อยๆทางข้างเงินไม่เยื้ยดินแห้งเปลือยดิ่งอาจจะเบึ้งเด้ออันนี้ค้าในทางโมเมนดินแดงแต่ว่าทางอุ่นนั่นนะทางอันทางเขาอันที่เป็นดินแดงทางเขามาเงออินอน่อยนะชิโบแมนนะพี่น้องมันเป็นดินตมดินดำถ้าดินแดงโมเป็นตายูย้ะพี่น้องอันนี่ในเงินจะดี่งในเงินดินงซาราวอันนี้ก็ไม่เลื้องเนาะ ยามฝนก็สีประมาณนี้เลยพี่นอ้องเขตบ้านนอกกับประมาณนี้เมียขี้มออกไปเบิองหนามหน,นามรวงคลอนห<อ>นามแตกแกลงหน้าแกงถั่ถวไหมหนุนหน้าใช่ไหม่น้องไป็นจระเอาไปแล้วก็รักสีมาเอามาเสีเมียนี่ก็ร้ายละเอาหน้ามัยัดปีนนั่นเนีย่ยเนี่ยเสียบหน้าไปคูสูบใช่ไหม มันมาาังคทิ้งงามเลยพี่น้องเออคืบๆมัมมนเลคืบพ้นนะ่ะได้อุปกรณ์ล่ะไปปลูกกันได้พี่น้องเด้อมีเงาเอาไปก่อนอ่อนล่ะเมยดีมกำลังเวิร์งกีฬาอายาอู่ปลูกทางเืออติดกันเอาคือพี่น้องเออยีย่แทบนี่นะ่ะเงาเพิ่งลังปลูปกปลูกก็คาลาพ้นเศร้าเ <laughs> ด้อพี่น้องข้างนี้ก็มีคือกันอันนี้ก็มีเงาปลูกเป็นพวกกัน พัดผักะกะเพาแล้วก็ัวชิงคายกา็มีผักอีตูน่นน,น,นนึงก็หอมอะไรเว้ยเขยังบุรพานะพี่เนาะอ้สิเป็นล้างบานนะ้าเนาะก็มาเขียบก็นึง่งนะฮะพู่เนาปูกันนอ้เนี้ยกำลังปูอยู่ก็คอใน,นะนี้งๆตาเหนียงี่แบนะพี่เนาะเด้อ อันนี้จะกุกแม่กุกเพื่อกับแม่ปลูกไม่ดูแลปลูกเป็นสาแล้วท่านใหญ่น,นี่พี่น้องปลูกก็ขุนข่อยมาอันนี้โอ้ยบาดบาไหนต้องมาผ่าใหญ่อยากขอไปเลือกไลยออกมาพี่ก็แบบปูกแนวพังนั่นปลูกเยู่อพัง,งวันนี้<ง>อเรามากินหัวชิ้ไข่พี่น้องเอ้ยตามหัวชิ้ไข่าามากินตามหัวชิ้ไข่ปลูกไว้ได้ลาย โต๊กลิ่นฉ่วงเนี่ยบู้เป็นดอกซับไปจะซื้อฮฮาไปไลน์หน่อยก่อนซับเบ,บียนเบียนในซามตัว quậy a name bố sạch song song luôn giữ vĩ tòa quái giữ vĩ bố sạch bố nga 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 là nga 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 อพอดิงอ่ะบกเลกบกถึงโคนนพาชิคายฟ้าทัหมาโค้งออง,งนเลยค่ะ กกเ,เ,อเออก็แหละงูเป็น,นก็เห<ก><อ>มือนดูเว้มยนะมันลายแหนงเ<ส>ถะอะเนาะตัวหนึ่งลายได้หรอเหลืองสีชี้พันบปลาพอห่อนเลยเนาะตอนเป็นเบี้ยมะนะันอ่ะ ก็มายู่มแอร์ปมักข้อซี่ไคไว้กินใส่ต้มไก่ไก่ได้เดี๋ยวไล่พอต้่มให้พี่น้องเอ้ยปลูกเออเดินชนิงกันเลียงค่ะหาเงินแบาไหนสี่ปวดคนเน่เียนดิน บเป็นไหมดองโมที่ายได้รือเปล่เนี่ยได้แ้งกัขึโคดมายเหมือน่าใส่ปุ่นเหมืบุกผี่งง่ะเนี่ยเดยวอกเอาุ่นมาใส่กูอันกหักมอางกมักอันหมักอนหนกมงน้อยก็เอาุ่น่นเงกี่ลายโมเป็นอยู่ล้ค่ะนั่นก็คือเกมเลยแหละเดียก็มาเกม ล in right ังเกือหลายๆนะดูอก kind of ินนะเา่ไม้กุมา่าเอ้ซ้อมโกเหลือกินโหดน่นแขงน้อมโกของพญโอน่ะลือกินแหม่นมันจีแกน้ำแดดบอกว่ามืกินกับอามื่อยู่โอ้หน่อยเไ้นาะโอ้ยยกขาก็ขายาน่ะเสีย อันแรกโก่าขอนี่เนียปูนีก็สิบปูกคาตินนี่ยบกกขนาดขอานะปนใหม่ใหญ่ยับปูแป้หัวลำแยแดนนะแต่เวลาฮัตตดหรือมันตัดเนี้ยอุ้มไก่หัวคือมาก็งงเลยเนาะดรู้หล หน่อยเนี่ยวนเคยบอกเห็นกลิ่นเนาะหนาเราคืออะไรหัวท้ายตะไคร้ระดีนุเย็นอเคเล่นล้างเรื่อดหน่อยนี่พี่น้อ กระปุกเรๆเนาะพ่ไก่เนาะงามโฟนพอดีเลย,เลยพี่น้องันี้นนพักบนละผางามงามงเบียวเลยเนาะกินกับตำมูฮุ้งพี่น้องแสบกระโกงมะคือเนยไปกรกมะฮุง้งแล้วกระโกงใหม่ดูรปุ๊บปุทั้งุนาพี่นอ้องนนจังัวไปปุพี่น้องงอันนี้ก็มากี่หัว 宝妈น่ะแหละพี่น้องมาอยู่แล้วก็มังน,น้าอุ้ยนี่พี่น้องพักนั่งตู้คืองานแต่ละวะนั่งตู้รูบัวร่าวะบัวรา่าเนี่ยกระบัวร่าอุ้ยเบิ่งจนหมวกงามเนาะเอาบอกแบบแบบนึงมันสิเป็นการซีอิตแบบนึงมันสิเป็นการซีขาวนะพี่น้องบัวรา่วราทำไงงามงามอันนี้กระบัวร่าพี่น้องปลูกไว้ล้างเสร็จพอได้กินพี่น้องเอออันนี้กะโก้ขาเนะาะขา ก็มาฮูเยามันนี่ยกะกพักนั่งตรูไว้ใส่อันแกงเห็ดปอกเห็ดปวกใส่อันอูปลาซิวหอมมแสบเนาะนี่ก็พักพักนั่งตูกันตัวนี้ปูกไว้ข้างขางเหล่าอันนี้เป็นเหล่าเขาพี่น้องอยู่ลาวเขานิยมใส่เหล่าเขาส่วนร้ายน่ะแถวเขตอันสุนทรบดุพี่น้องอันนี้ก็พักนั่งตู้ก็มา อันนี้ก็ะเบื้องนอกน้อยบ้างพี่น้องอันนี้ก็มักน้อยกันเห็นบ่อันนี้อยู่ในรังเหือดเนี่ยเป็นมาร์กหนึ่งเท้าคันเปินมากว่า,า,าเด็ดเมื่อกินได้พี่น้องเขาจะว่ามันแสบมันห,อ,หอมหอ,หอมเวลากินก็หวานหวานพี่น้องเฮาเนึ่งกินกระเส็บ,สบอ่ะแต่สำหรับอ่อนวันเนึองแะเสบกลัวหลวกเนึองที่เสบกลัวหลวกพี่เน,นาะก็มังยุ่มอันนี้เป็นแทงน้ำเนาะ ในพี่เนาะอุ้ยมีหางนกบกเพห็นบกมักลินใหม่พี่น้องมักลินใหม่ยังไม่หนิกะกกเป็นหนัวพ่อเด็กกินได้พี่เนาะเอ้ยปูกไว้อันแถวล้างเหือนเวลาเฮาวบ่มียังกะเนาะมาเด็ดไปหนึ่งไปหลวงผู้มากหน่อยขึ้มฝนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพายุเข่าเนาะฝนตกดินบนเมื่อวานนี้ตกบนเหมือนเลยค่ะบนโต๊ะค่ะแต่ขึ้มเจ้าหงอย์นะสิตกอันบ่กกินนี่อ้อนกะาแฟวันนี้น้อพี่น้อง อ่อน,นก็ปุูจบล้อยเนาะสำหรับที่นี่ออนก็ฝา,า,า,ากสติธรามกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังแบบใจอ่อน,น,น้กับน้องเนาะไปพบกันใหม่คลิปหนาา้าเด้อบ๊ายบาย